อยู่ในช่วงยกสุดท้ายเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับระหว่างคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์กับ เด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับตอนนี้ก็ ภายในสนามก็ดูเหมือนว่าจะเงียบๆนะครับ ก็ ทางเจ้าเด็ดดวงเล็กนี่ถ้าเปรียบเทียบราคาเนี่ยเป็นต่อไล่ราคานะครับโอ้ เจ้าคีรีหลวงก็ไม่ย่อท้อนะครับก็พยายามสาวหมัดหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับแต่ว่าก็ยังคลำเป้าไม่เจอนะครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีเศษๆนะครับ ทางเจ้าเด็ดดวงเล็กก็พยายามตีบนะครับการ ตีบสกัดนะครับการบุกของเจ้าคีรีหลวงนะครับคีรีหลวงพยายามเดินเข้าหานะครับจิ้มซ้ายจิ้มซ้ายนะฮะจิ้มซ้ายพยายามจะต่อยหมัดขวาไม่โดนครับ เด็ดดวงเล็กก็พยายามเขี่ยล่างนะฮะ ก็ถือว่าต่อยได้ คู่ขี้สูสีนะคู่นี้ถือว่าช่วงแรกๆก็เบียดนะเจ้าคีรีหลวงนี่ มีแข้งที่น่ากลัวแต่ว่าเจ้า เด็ดดวงนี่เป็นมวยที่เดินนะฮะเดินนะฮะเดินเดินปล้ำตีเดินทำนะฮะ ก็อาศัยลูกแข็งแรงนะฮะเป็นฝ่าย ตอนนี้นี่ไร้ราคาพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นในเวทีนี้มีการเล่นมวยก็อาจจะไร้ราคาแล้วก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็ร้อยละบาทนะฮะใครก็ไม่กล้าลองนะฮะร้อยละบาทก็เดี๋ยวเหลือประมาณอีกสิบห้าวินาทีสุดท้ายนะเดี๋ยว รอผลกรรมการรวบรวมใบคะแนนแล้วก็ดูว่าใครจะเป็นฝ่ายเป็นผู้ชนะนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับเจ้าเด็ดดวงเล็กก็พยายาม เก็บกันเก็บบังอาวุธนะครับอ่าหมดยกสุดท้ายนะครับก็เจ้าเด็ดดวงเล็กก็ก็ก้มกราบรุ่นพี่อย่างเจ้าคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์นะครับ ก็ถือว่าทำศึก จบก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนน ที่สองนะครับ แล้วก็รวบรวมใบคะแนนใบที่ สามนะครับ แล้วก็ส่งให้ กรรมการด้านล่างรวบรวมคะแนนอีกทีหนึ่งนะ กรรมการรวบรวมใบคะแนนและกรรมการจะยกธงนะฮะยกธงไปท่านด้านมุมมุมมุมน้ำเงินนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกมกันต่อนะครับ
ให้สอนมึงก่อนแล้วเถอะ ให้แต่สอนว่าให้ลงกอดปั๊บปั๊บหมด ต่อยหมันหมันหนึ่งดันออกดันออก ต่อยพุ่งกอดปั๊บหมด ยังเป็นผู้ชมวยน่ะ
สงสารอ้ายเลย ต่อยมวยบอกอย่างทำอย่าง ขัดกับขัดกับคนขัดกับเพื่อนเลย
นี่ใส่รู้มากก็แล้วซ้อมเราทีมทำไม
ต่อยมวย
โอ้ยเป็นสมองที่ว่า
ต่อยมาตัวให้ต่อย
สับขาก็ไม่ดีเลยบอกสับขา
นะ ต่อยเป็นทับต่อยหนึ่งสองออกมึงไปข่าวทำไมข่าวไม่มีไม่มีแรงน้ำหนักไม่มี ต่อยเพราะงั้นแข็งไว้ออก
กดดีๆกดดีๆเบิ้งดีๆกดดีๆ
แล้วบอกให้ต่อยมาออกแข้งต่อยมาออกแข้งนี่คือมีรัดเอวอีกไอ้สอนลุงมือรัดเอว โอ้
มันเอวปากมวยปามอง เมื่อว่าบ่ได้มีอย่างเลยว่าตั้งแขนตั้งแขนอยู่ซื่อนี่ตั้งแขนมันก็จบแล้ว บ่ต้องถอยตั้งแขน บอกว่าบ่บ่บ่ต้องถอยยืนออกตีน
อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามผู้ชนะกันต่อนะครับ เจ้าเด็ดดวงเล็กนะครับ เด็ดดวงเล็ก ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะฮะ พี่สัมภาษณ์สองนาที สวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้ร่างกายเรา
ครับ ก็
กลับมาหรือยัง
ใช้ได้ กลับมาครับเริ่มกลับมาแล้ว
หลังหลังโควิดมานี่เราต่อยได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ไฟหนึ่งครับ
ไฟต์เนี้ยเหรอ
ครับ
ก็
เออสองไฟครับ
สองไฟต์ไฟต์ก่อนชนะไหม
ไฟที่ แพ้เพชรมรกตครับ
อ๋อแพ้เพชรมรกตนะ ก็ น้ำหนักนี้ถือว่าโอเค
โอเคครับ
เมื่อกี้ไปถามน้องไอพี่เขาว่าถ้าสมมุติว่าจะแก้มือเวทน้ำหนักไหนดี
ผมก็ต่อยน้ำหนักนี้ครับทำต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ
น้ำหนักนี้นะ อ่ะวันนี้ทำสำเร็จอยากขอบคุณใครบ้างน้อง
ขอบคุณเฮียตีขอบคุณทีมงานทีเก้าทุกคนครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมยินดีด้วยครับ